นี่ครับ เครื่องสับหญ้าอเนกประสงค์งบแค่ 3000 ง่ายๆ สไตล์ปอนสมปี นี่คือว่าส่วนมากเขาจะเก็บไปซื้อเศษเหล็กมาครับ ร้านขายของเก่าเนาะถ้าไผซื้อได้ดีก็ได้ดีครับเศษเหล็กตัวนี้ก็เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆ มาประกอบ เดี๋ยวผมสิชำแหละให้เบิ่งว่า นะครับ สิชำแหละให้เบิ่งว่า เฮ็ดวิธีเฮ็ดจังไดครับผม โอเค ขั้นแรกเดี๋ยวผมสิเทสไฟให้เบิ่งก่อน ง่ายๆ ที่แรก เขา พาไปซื้อ เครื่องสับนี่มา มันมีสับสองระบบ สับละเอียดกับสับหยาบมัน เครื่องละ 15,000 ครับ 15,000 เป็นแค่ 3,000 เราทำเอง โอเค เดี๋ยวผมเทสเครื่องให้ดู ในความคิดเราคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ มันเลยออกมาเป็นอย่างนี้ โอเค แต่ถ้าทำให้ดีที่สุด ทำดีได้ครับ แต่ต้องเพิ่มอะไรเข้าไปเยอะๆ นี่ครับ การสับหญ้าของเขา เนี่ย ประมาณนี้ แต่เครื่องสับหญ้าที่ซื้อ 15,000 เนี่ยใบมันจะขาดด้วย แต่เราไม่ซีเรียสในตรงจุดนั้น เราต้องการลดต้นทุน นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะลองสับหญ้าให้ดู ที่เดี๋ยวผมจะถอดรื้อให้ดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง ขั้นแรกเราต้องถอดไฟก่อน เดี๋ยวมันจะกัดเรา ตัวนี้ถอดไม่ได้ อันตรายโอเคพี่น้อง สิมาเบิ่งจุดนี้ครับจุด ที่ว่าตึงสายพานเนาะเขาเฮ็ดแบบง่ายๆในสไตล์ปอนสมปีที่แรกว่าจะวางเครื่องนี่ ที่แรกว่าจะวางเครื่องนี่ มันอาจจะเกะกะไป เนาะครับ โอเค นี่เขาก็สิมาเบิ่งเนี่ยครับ เอา หนักตัวนี้เนาะ นี่ครับมาเบิ่ง นี่สายพานเรา นี่การตึงสายพาน นี่ครับ มันสิมีแหวน ตัวนี้ เบิ่งง่ายๆครับเขาสิเอาน็อตมาเกี่ยวน็อตเกี่ยวน็อต หรือว่าเขาเฮ็ดไปสลักบูทเอาก็ได้ครับถ้าไผมีนะแต่ว่าเขาเอาวัสดุเหลือใช้นะ เขาก็ไปเฮ็ดหัวน็อตแต้มปุ๊บเฮ็ดแท่นยึดออกมาปุ๊บ เฮ็ดคันนี่จับยึดเพื่อยึดไอ้ เอียงก็สตาร์ทล็อกนี่ขายนี่มาผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ที่แรกก็ปีนท้องมันลงก่อนเอานี่ ลงปะงางลงเนาะ นี่ครับ นี่ครับสตัดเพื่อ คลายสายพาน นี่มันเป็นลักษณะนี้ครับง่ายๆแต่ว่าถ้าเขาสิไปเฮ็ดปุ๊บนี่เขาอาจสิเป็นเฮ็ดในรูปลักษณะของเขาก็ได้แต่ว่าเขาไม่เฮ็ดว่ามันแค่ตึงสายพานก็ได้นี่ครับปุ๊บ มีแหวนก็ได้ครับอาจจะเป็นจอหูเหล็กฉากก็ได้เพื่อยึด มีน็อต2ตัวเบอร์21นี่ครับขายออกปุ๊บเป็นบ่ขายออกปุ๊บ มันก็กดลงไปเป็นบ่ครับปุ๊บนี่ นี่ครับ นี่ สายพานมันก็จะหย่อนนี่ครับ รับทำด้วยนะครับ ง่ายๆบอกเลยว่า งบแค่ 3,000 โอเค เอียงละล้นแปลกอยู่โอเคครับ ตัวนี้คือสายพานออกจะจบครับ ได้นอนมันก็มานอนไปด้วยเนาะ เขาขายโมเล่ออก โมเล่หรือวินน่าจะเป็น2 นิ้ว ตัวนี้ มอเตอร์แรงเดียวนะครับ เอาออกก่อน นี่ครับเอาออก อย่างครับไปกินกี่ขวยอีกเดี๋ยวบอกนะ นี่ครับถอดออกแล้ว เอากุญแจ มีกุญแจเบอร์ 10แล้วก็ขันออก กุญแจ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยังมากมายครับยึดให้มันอยู่แค่นั้นฝาประกับครอบ ถอดได้ นี่คือว่าเศษเหล็กทั้งนั้นนะครับ เศษเหล็กล้วนๆไม่มีเจือปน ไม่มีของใหม่เลย สักตัว มีของใหม่แต่แค่ฟันใบตัดตัวละ45 บาท นี่ครับ นี่ก็เป็นน็อตเบอร์10หรือว่าใครจะเอาเบอร์12ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่เราจะมี นี่ครับเป็นลักษณะนี้ ถอดง่ายทำง่ายสไตล์ปอนสมบัติ แต่ถ้าเรามีเหล็กสวยๆนะครับโอ้โหจะกู้เลย กู้ปานห่างเลย เราเพื่อเราถอดได้ นี่ครับ ตัวนี้เราก็ เชื่อมให้มันพออยู่แค่นั้นแหละ แล้วก็งัดขึ้น หนักนะครับบอกให้ ไม่ได้เบา เพราะว่าการยัดเราก็ต้องใช้กำลังยัดนะ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูตอนตัดหญ้ามันจะดังยังไง ดังแห้งเลยครับว่ามันสีเข่าหมดละ เพราะว่าเชื่อมเหล็กมาหนึ่งคือว่าเขาเฮ็ดมาบ่ตรงเนาะ เพราะว่าอะไรไปเชื่อมให้ลงกึ่งจอให้นะครับเพราะว่าเครื่องมือเขาก็ มีอยู่แต่ว่าเขา บ่อยากเฮ็ดคือว่าเขาไปจ้างเขาเฮ็ดให้ แล้วเขาก็ยกขึ้น แม่นบ่เลยครับ ก็งัดขึ้นอย่างนี้กึ๊บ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 นี่ครับ ก็จะเป็นฝาอย่างเงี้ยนี่ ครับมาเบิ่งเด้อครับใกล้ๆบ่ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เพลานี้ก็ประมาณเพลานิ้วหนึ่ง แล้วก็ตัดแผ่นเพจมาประมาณ10 นิ้ว หรือกี่นิ้วก็แล้วแต่ถ้าใครอยากได้ใหญ่ แต่ ถ้ามาแบบนี้ถ้ามาเชื่อมหนึ่งคือว่าเขามันจะเป็นเหล็กฉากเลยครับนี่ เหล็กฉากเพื่อยึดใบมีด เหล็กฉากนิ้วหนึ่งมันจะมากึบกึบแบบนี้เอามาเชื่อมแต่ว่าผมสิบอกเวทีตัวนี้คือเป็นตัวแรกนะครับที่ว่าเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลแบบใด หนึ่งคือว่าไอ้ตัวนี้ เหล็กฉากเขาต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมให้ติดผนังอย่างนี้เลยนะครับผมบอกให้ตัวนี้คือ เป็นตัวทดลองตัวนี้ต้องเชื่อมให้ติดบิมเลยนะครับแต่ต้องกึงแต่ตัวนี้ไม่ได้กึงคือมันก็จะแบบว่า ภาษาอีสานมัน เขาก็จะเรียกว่ามันควยอยู่นะครับเนี่ยมันแกว่ง เนี่ยมันแกว่งแต่ที่แน่ๆไอ้ตัวนี้หักไปแล้วคือว่าเขาเจียแรง แล้วก็ ไอ้มันมีปัญหาคือว่าตอนสับหญ้าแล้วก็แทก แล้วก็เชื่อมเยอะเกินไป ถ้าเชื่อมเยอะเกินไปหนึ่งคือว่ามันจะแตกคือว่าความร้อนเกิน แต่เราเชื่อมนิดๆหน่อยๆไม่มีหลุดครับไอเหล็กเนี่ย โอเคตัวนี้ต้องจะมาแก้ใหม่ ตัวนี้อาจจะเป็นเหล็กฉากหนานะ ตัวนี้ไม่หนานะครับประมาณมิล2นะเนี่ยเหล็กฉาก แต่ถ้าเอาหนาเราก็จะได้ มีกำลังแรงดีโอเค นี่ครับผม ก็สิให้เชื่อมขึ้นมาประมาณ นี่ เพราะว่าเขาเจาะหูน็อตใส่ใบมีดเนี่ยครับใบละ40 กว่าบาทเนี่ย เขาก็ต้องไอ้มัน เรามองอย่างนี้ปุ๊บให้มัน จุดกันพอดี กับไอ้ดิมเนี้ยมันจะมองมามันจะจุดกันมันจะสับพร้อมกันเลยแต่ตัวนี้เข้าไปเชื่อมลงต่ำเกินไปครับ เราเลยต้องบากรับหัวน็อตเพื่อเอาใบมีดนี่มาให้รองกับไอ้ ตัวที่รอไอ้ตัวที่จะสับลงไปหาเนี่ยโอเคแต่ถ้าห่างหนึ่งคือว่าไม่ขาด มันจะซอยครับ มันจะสินไปสิครับ สินตัวขาดก็ขาดตัวสินไปก็สินมันสินยาวมันสิเกเรเกเรออกมาครับโอเค ก็เป็นลักษณะนี้ครับตุ๊กตานี่ก็ตัวละ100 กว่าบาท ตุ๊กตา ตัวละ100เจาะตุ๊กตาหน่อยแต่นี้เราไม่เจาะ ตัวนี้ไล่มีการหักไปแล้ว หนึ่งคือเชื่อมเยอะ เชื่อมเยอะมีผลนะครับ มันร้อนเกิน มันกล้าแล้วก็ตั้งให้ตรงก่อน แล้วก่อนจะเชื่อมต้องตั้งให้ตรงก่อน ไม่ใช่ว่าเราตั้งเรามาทุบดัดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็แตกแต่ตัวนี้จะไม่ดีหนึ่งคือว่ามัน เหล็กมันบาง บอกง่ายๆครับต้องเอาเหล็กหนากว่านี้ นี่คือว่าตัวทดสอบ แต่รู้ปัญหาแล้วเราจะแก้ยังไง โอเคครับผม งบแค่ 3,000นี่เพานี่ก็100 กว่าบาทซื้อมาร้านขายของเก่าตัวนี้ก็แผ่นเพจไปตัดมาแผ่นละกี่บาท ให้เขาเจาะให้ปุ๊บเชื่อมเรื่องหนึ่งคือว่าเขาไม่ได้ตั้งให้มานี่เห็นไหม พอเราเหวี่ยงไปมันจะ ไม่นิ่งครับมันจะไม่ตรงมันจะ แกว่งพูดง่ายๆแต่ที่นี่มันต้องมาแก้ก่อนโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาเทสให้ดู เดี๋ยวต้องใส่ฝาละไงมันก่อน โอ้ย นี่ครับ แต่ตัวนี้พูดถึงมันจะสับไม่ค่อยได้แล้วแหละ มันสับขาดไหมมันสับขาดนะ แต่เราจะต้องดัดแปลง ให้มันเป็น ให้มันดีๆกว่านี้ โอเคครับนี่เราก็ใส่เครื่องกันแล้ว นี่เราก็ประมาณนี้ป๊อกป๊อกป๊อก ผมว่าจะประดิษฐ์ซาเล้งอยู่3 ล้อเครื่อง ง่ายๆสไตล์ปอนสัมปะแปะโอเค มันก็สีดื้อและลาดแบบนะครับสีบริษัทเนาะ แต่ว่าให้คุณภาพนะโอเคครับพอใช้ได้ดีกว่าหมื่นกว่าบาท เอามีทุนหน่อยงบหน่อยครับเฮ็ดโลด ทำเลยครับมีงบน้อยทำเลย ถ้าใครอยากทำก็ ทักมาได้ครับ ใต้คลิปเด้อทักมาก็ได้ครับ อยากได้ประเภทไหน ตัวนี้ก็ของเก่านี่ตัวละพันนี่ ซื้อมาของเก่าทั้งหมด งบเราน้อยเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับเอ้ย มันก็ดีกว่าสับเนาะ โอเคครับแล้วก็ใส่วินเข้าไป โอเคแล้วก็เอาสายพานใส่นะครับปึ๊บ ป๊าบ แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ครับ ยกขึ้นมาปุ๊บเห็นไหม แล้วก็ใส่ได้แล้ว นี่ครับนี่แล้วก็หมุนน็อตนี่ครับปึ๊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 บเราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้แล้วก็กดลงเนี่ย โอเค นี่ครับ นี่เองล็อก โอเคตัวนี้ตรงใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บเคาะหน่อยนิดนึงปึ๊บแล้วก็หมุนน็อตใส่ ง่ายๆครับ ตัวนี้ไม่ได้เจาะนะส่วนมากเขาจะเจาะล็อกแกนเลย โอเค พอตึงๆมือครับแต่ถ้าเราขันเกินไปเนี่ยไอ้ตัวนี้จะแตก โอเค ขั้นตอนต่อไป แล้วก็ใส่ไฟ ระมัดระวังนะครับการใช้ไฟ อันตราย มันไม่มีตัวไม่มีตนแต่ถ้ามันได้กลับมาตายเลยก็รอเลยนะ safety หน่อยนะครับ test โอเคแต่ตัวนี้มันยังมีฟันเดียวนะ เดี๋ยวผมไปเอาหญ้ามาก่อน นี้ ครับผม ตอนนี้เราจะได้ test แล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ แต่ตัวหนึ่งใบมันเลยมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่รู้ว่า มันจะคุ้มตรงไหนเนาะ โอเคครับผม แต่ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะติดหน่อยเพราะว่าปั๊มมันเว้ยมอเตอร์มันแค่แรงเดียวเนาะแต่ถ้าใครอยากได้ บิ๊กๆหน่อย มันจะพวดแล้วก็เพิ่มขยายตัวนี้ออกไปหน่อยใหญ่ๆครับประมาณเนี้ย นี่คือว่าตัวต้นแบบแล้วก็ใช้ได้ ครับผมก็ประมาณ แค่ 3,000 เอง เราใช้ได้ทำได้ครับ โอเค แต่ถ้าเราจะให้ดีก็ไปซื้อแผ่นเหล็กมาเขาขายเม็ดเท่าไหร่ปุ๊บ เชื่อมทาสี สวย ครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับปอนซับปี กับเครื่องตัดหญ้าสับหญ้าอเนกประสงค์ ในสไตล์ปอนซับปีครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเนี่ยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อ สร้างคลิปไป ต่อไปเรื่อยๆครับผม ปอนซับปีขอ ลาไปในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ